เมนูต่อไปครับท่านผู้ชมต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ เมนูนี้ก็จะเป็นอะไรกุ๊ก
เป็ดกับเป็ดเป็ดกับ
ผัด
เนื้อมังกรไอ้เนื้อมังกรกับนี่นะ
ผัดเผ็ดเป็ดนะผัดเผ็ดเป็ดนะ
กับเป็ดกับเป็ด
แต่ว่าเราจะผัดเนื้อก่อนนะ
ครับ
ผัดเผ็ดเป็ดนะครับเมนูต่อไปแต่ว่าผัดเนื้อกันก่อน
เราแต่ก็ไม่อยู่เลยพี่
นะครับหลังจากที่
ที่เลยเราที่บ้านยังไม่อยู่
ตีนปีกคอนะครับเราไปทำเมนู
กับมึงเอาไปข้างนอกเลยมึงเอาไม้มากันเนี่ยจะบดเลยนะ
ที่แล้วนะครับก็คือ ไก่ต้มเป็ดต้มโคกนะครับเดี๋ยวเมนูนี้จะเป็นผัดเผ็ดเป็ดนะครับ
ผัดเป็ดกับผัดเป็ด
ต่อจาก EP ที่แล้วครับท่านผู้ชม ผัดไอเนื้อซุกได้ไหมลุง
เนื้อทุกเลย
ผัดไอเนื้อมันซุกก่อนนะครับท่านผู้ชม
พอผัดให้เนื้อมันสุกก่อนครับท่านผู้ชมแล้วก็ตักออกครับเดี๋ยวจะผัดเครื่องแกงกันอีกทีนึงครับผม ทีนี้ก็มาเริ่มกระบวนการผัดเครื่องแกงให้หอมครับท่านผู้ชมเบื้องต้นเราก็ใส่น้ำมันไปก่อน แล้วก็ใส่เครื่องแกง กับกะปิลงมาเลยครับผัดรวมกันเลยครับท่านผู้ชม ผัดให้หอมเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำลงไปครับท่านผู้ชม
เมนูที่ค่อนข้างร้อนครับเพราะว่า
อากาศค่อนข้างร้อนท่านผู้ชมรอกุ๊กเราตั้งเตาไว้กลางแดดตั้งแต่ตอนแรกก็ต้องทำมันกลางแดดเลยครับกี่การใหญ่เตาครับท่านผู้ชม
ตั้มกลางแดด ตอนนี้ก็เติมน้ำครับเติมน้ำลงไป
เมื่อเครื่องแกงเหลือหม้อแล้วก็เติมน้ำลงไปเลยท่านผู้ชม เติมน้ำลงไปแล้วก็รอให้เดือดเดี๋ยวเราจะ ใส่เนื้อกันนะครับเดี๋ยวเบื้องต้นเราก็ปรุงรสไปในน้ำแกงทีเดียวเลยนะมันจะได้ร้อยทีเดียวเลยท่านผู้ชม
เลยครับเติมรสดีลงไป
ขาดเลือผือเราก็เติมมันอีกทีตอนใส่เนื้อไปแล้วแต่เบื้องต้นปรุงไปก่อนเลยครับผม
นะครับเครื่องแกง
น้ำแกงเดือดเราก็ใส่เนื้อที่เราผัดไปสุกน้อยๆแล้วครับเดี๋ยวก็ใส่ลงไปเลยครับท่านผู้ชม พอดีเราใช้เป็ดไข่ครับเนื้อมันค่อนข้างเหนียวตะกี้เราก็เลยต้องผัดให้มันสุกก่อนเล็กเดียว
ใส่ไข่ครับ รอเป็ดที่เราใช้วันนี้มันเป็นเป็ดไข่ครับเป็ดไข่ปลดระว่าง
ตอนนี้ก็เดือดปุดๆแล้วครับท่านผู้ชมปรุงกลักๆหรือว่าเดือดปุดๆนะครับ เดี๋ยวพอเนื้อได้ทีเดี๋ยวเราก็จะใส่หัวข่าครับดอกข่านะครับเดี๋ยวไปห้ามมันเลยเดือดใจ ไอเนื้อมันได้ดีตะกี้นะครับดอกข่าดอกข่าดอกข่าหัวข่าก็เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวก็จะใส่ลงไปเลยครับ เพิ่มความเผ็ดร้อนครับผม ตอนนี้ก็ได้ใส่หัวข่ากับดอกข่าลงไปเลยครับท่านผู้ชม ก็เหลือใบกรูดไว้ใส่ตอนท้ายครับ ก็น่าจะเรียบร้อยครับสำหรับ ผัดเผ็ด เป็ดไข่ของเราครับเมนูนี้วันนี้ ก็รอให้น้ำมันแห้งสักนิดนะครับเดี๋ยวก็ยกลงแล้วแล้วก็ไปใส่ใบกรูดทีหลัง
ตอนนี้ซุกเลยใช่ไหมกุ๊ก แห้งแล้วใช่ไหมออบลงแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้ก็ได้ทีเลยครับเดี๋ยวก็จะปรุงจะปรุงลงยักไฟครับ ก็ถือว่าปรุงรับประทานแล้ว ใบกรูดเดี๋ยวใส่ล้างครับรอเพิ่งได้มาทีหลังครับท่านผู้ชมถ้าได้มาก่อนนะคือจะใส่ตอนก่อนปรุงนั่นแหละ แต่พอดีเพิ่งได้มาทีหลังครับก็เลยมาใส่กันทีหลัง ก็ถือว่าเป็นอันเรียบร้อยครับท่านผู้ชมพร้อมรับประทานแล้วสำหรับผัดเผ็ด เป็ดไข่เราวันนี้ครับผม
เสียงเครื่องดังเร่งเดี๋ยวไม่รู้เอาสักไม่บือเราไม่ต้องใจแล้วก็ได้เสียงมาทีหลังเดี๋ยว
นะครับกุ๊กเราเหนื่อยตอนนี้ก็กินข้าวกับผัดเผ็ดเป็ดไข่นะครับ กับอีกเมนูหนึ่งที่เราทำไปก่อนหน้านี้ก็คือเป็ดตำโคกครับก็ เอามาเป็นเมนูกินกับข้าวพลางๆนะครับเราว่างรอวิดปลากัน เราวิดปลาวันนี้ก็ไม่รู้ว่าปลายังสักเท่าไหร่นะครับต่อที่มันก็มากันหลายคน ก็ถือว่าได้ทำแกงจ้องยางนะครับเป็นเป็ดตำโคกกับผัดเผ็ดเป็ดไข่นะครับ อะไรมาเป็นอาหารกินข้าวเที่ยงกันก่อนนะครับว่างน้ำมีเฮง ที่เหลือก็คือไปลุน ปลากันไว้ได้สักกี่ตัวนะครับเพื่อวันเย็นในเวนทำกับแกล้มหรือกับข้าวกันลาวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงต้องขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ครับท่านผู้ชม ก็ก่อนจากกันกันเหมือนเดิมครับก็ฝากช่องอาลาผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสน เดอะสะตอ นุ่มตายสไตล์ลูกทุ่งเรียบง่ายสไตล์ลูกทุ่งมีกินมีจ่ายมีความสุขไว้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผม สวัสดีครับผม